สวัสดีครับ ผมนายสรวีศิรัตน์ห้อง6/1เลขที่4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิรดลนนทกา6/1เลขที่18ครับ
วันนี้จะมานำเสนอ ปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ความหมายการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ คือกระบวนการเปลี่ยนแปลงความคิดและวิธีการศึกษาธรรมชาติของมนุษย์ในยุโรปตั้งแต่คริสตศักราชที่ 16 ถึง 17 ซึ่งเปลี่ยนจากการอธิบายโลกตามความเชื่อศาสนาและคัมภีร์โบราณไปสู่การใช้เหตุผล การสังเกต การทดลอง และวิธีทางวิทยาศาสตร์ สาเหตุสำคัญ ความรู้ดาราศาสตร์โบราณเริ่มถูกตั้งคำถาม เดิมตามแนวคิดของปโตเลมี โลกเป็นศูนย์กลางจักรวาล แต่ความก้าวหน้าในการสังเกตท้องฟ้า เริ่มขัดแย้งกับทฤษฎีนี้ 2. การพัฒนาเทคโนโลยีและเครื่องมือวิทยาศาสตร์ เช่น กล้องโทรทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์ เครื่องพิมพ์ ทำให้ความรู้แพร่กระจายและตรวจสอบได้ 3. ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา กระแสมนุษย์นิยม กระตุ้นให้มนุษย์หันมาศึกษาโลกและธรรมชาติโดยตรง ยุคการสำรวจทางภูมิศาสตร์ การค้นพบทวีปใหม่ทำให้ความรู้เก่าไม่เพียงพอ ต้องหาคำอธิบายใหม่ บุคคลสำคัญและผลงาน นิโคลัส โคเปอร์นิคัส เสนอทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาล โยฮันเนส เคปเลอร์ พบว่าดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี ไม่ใช่วงกลม กาลิเลโอ กาลิเลอี ใช้กล้องโทรทรรศน์ศึกษาดวงอาทิตย์ พบดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัส ยืนยันแนวคิดโคเปอร์นิคัส แต่ถูกศาสนจักรต่อต้าน
ไอแซค นิวตัน เสนอกฎแรงโน้มถ่วงสากล และกฎการเคลื่อนที่ ฟรานซิส เบคอน พัฒนาวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เน้นการสังเกตและการทดลอง เรอเน เดการ์ต เน้นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะและคณิตศาสตร์ในการหาความจริง ลักษณะของการเปลี่ยนแปลง จากศาสนาและความเชื่อสู่เหตุผลและการพิสูจน์ จากโลกเป็นศูนย์กลางสู่ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง จากการพึ่งคัมภีร์โบราณสู่การทดลองจริง จากความรู้ปิดกั้นโดยศาสนจักรสู่การเปิดกว้างทางวิทยาศาสตร์ ผลกระทบสำคัญ 1. ด้านวิทยาศาสตร์และความรู้ วางรากฐานวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เช่น ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ ชีวเคมี เกิดวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้จนถึงปัจจุบัน 2. ด้านความคิดและสังคม ลดอำนาจศาสนจักรในการครอบงำความรู้ มนุษย์หันมาเชื่อในเหตุผลของตนเอง 3. ปรัชญาการเมือง มีส่วนกระตุ้นให้เกิดยุคเรืองปัญญา นำไปสู่การปฏิวัติทางสังคมและการเมือง เช่น การปฏิวัติฝรั่งเศส 4. ด้านเทคโนโลยี การพัฒนาเครื่องจักร การเดินเรือ การแพทย์ ก่อให้เกิดความก้าวหน้าในอุตสาหกรรม สรุปใจความสำคัญ ปฏิวัติวิทยาศาสตร์ คือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดครั้งใหม่ของมนุษย์ในยุโรป ที่หันจากการเชื่อในศาสนาและคัมภีร์ ไปสู่การใช้เหตุผล การทดลอง และวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่เพียงสร้างพื้นฐานให้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่ยังเปลี่ยนแปลงสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และวิถีชีวิตของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ